กาแฟค่ะ พาวซื้อมาฝาก
โอ้ย จะชดใช้ยังไงเนี่ยเงินตั้งกี่ล้าน
สวัสดีค่ะพี่มุกกาแฟค่ะพาวซื้อมาฝาก
ขอบคุณนะ
ไม่ทานหรอคะ ไม่มียาพิษหรอกค่ะพาวไม่ใช่คนแบบนั้น พาวเป็นแฟนคลับพี่มุกนะ พาวทดสอบให้แล้ว ไม่มียาพิษแน่นอนค่ะพี่มุกทานได้อย่างสบายใจเลยนะคะ
อ้าว นี่แกได้กาแฟแล้วเหรอ
อันนี้พาวซื้อมาให้ ฉันหมายถึง พาวซื้อมาให้ทีมงานทุกคนเลย ไหนกาแฟฉัน
พี่กินแก้วนั้นก็ได้นะ มันกินไม่ได้แล้วอะแก้วนี้อะ
กินได้สิ มันเลอะนิดหน่อยเอง ไม่เป็นไรหรอก มากับฉัน
แบบนี้พาวชอบไหมโอเคนะ
ได้ค่ะ
ได้
สุด เปลี่ยนชุดก่อน อันนี้ เฮ้ยช้าจังเลย ฉันเปลี่ยนให้น่าจะเร็วกว่านะ
พี่หมู ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งมันเลอะแค่นิดเดียวเอง
เฮ้ยมาเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้
พี่หมู
ไหนนะโบอยู่ไหนนะโบอยู่ไหนนะ
หนู อย่าจ้องฉันสิ เร็วๆเลย
อุ๊ย
เฮ้ย
ขอโทษค่ะพาไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ในนี้
ไม่เป็นไรพาวฉันไม่ได้ล็อกประตูอะ อ๋อ คือแฟนพี่เขาขี้เขินอะ เป็นผู้หญิงด้วยกันเองไม่รู้จะเขินอะไรนักหนา ตอนนี้ก็เขินจะแย่อยู่แล้วใช่ไหม อ่ะเสร็จพอดี ไปข้างนอกกัน <laughs> เอาไปด้วยนะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ ทำไมแอนตี้แฟนอีกแล้วเหรอ
เรื่องแอนตี้แฟนน่ะ มันมีมาตั้งนานแล้วเรื่องนั้นน่ะฉันปลงไปแล้ว เฮ้ย เอาไงดีวะ
เอาไงดีคืออะไร
มันพูดตรงนี้ไม่ได้ไง ฉันว่าแกกับฉันอะออกไปคุยข้างนอกดีกว่า
สวยมาก
งั้นปรางรอที่นี่นะคะ
มีอะไรพี่พิมพ์สำคัญมากเลยเหรอ
จะว่าสำคัญก็สำคัญจะว่าไม่ก็ไม่ คืออย่างนี้นะเมื่อกี้พี่โอเขาโทรหาฉันพี่โอเขาเป็นผู้จัดการของพราวนะ เขาโทรมาบอกว่า เขาอยากจะให้ฉันอะ ดูแลพราวอะเพราะว่าช่วงนี้ตารางงานของเขาอะค่อนข้างจะวุ่น
ฮะ ได้ยังไงอะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วเขาก็โทรไปหาผู้ใหญ่แล้วแล้วผู้ใหญ่ก็อนุมัติ ลำพังแค่ดูแลแกคนเดียวฉันก็จะบ้าตายอยู่แล้ว นี่จะต้องหาใครมาเพิ่มให้ฉันอีก
เราคือเราปฏิเสธไม่ได้เลยเหรอ
โดนมัดมือชกซะขนาดเนี้ยจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะ มุก ฉันถามแกจริงๆนะแกกับพาวไม่ได้มีอะไรกันจริงๆใช่ไหม
ฉันกับพราวเนี่ยนะ ไม่มีค่ะจะไม่มีได้ยังไงพี่พิมพ์ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นแล้ว
เออฉันก็รู้แต่ว่าฉันเห็นพวกทีมงานอ่ะเขาซุบซิบกันมาว่าแกสองคนอ่ะป้อนน้ำให้กัน
ป้อนน้ำ ป้อนน้ำตอนไหน โอ๊ย จะบ้า
ฉันเนี่ยก็จะบ้าคืออย่างนี้นะไอ้คุณมุกมณี ที่แกบอกว่าแกไม่ได้คิดอะไรกับน้องเขาอะแกก็ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะน้องเขาคิดแกคิดว่าฉันมองไม่ออกหรือไง น้องเขาอะแสดงออกชัดเจนซะขนาดนั้น
ฉันจะระวังตัว
เออแกก็ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ต่อจากนี้ต่อไปอะ ทั้งแกฉันแล้วก็พราวเนี่ยจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แกเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม
ขอบคุณนะคะพี่โอ พี่ช่วยพาไว้ได้เยอะเลย
เรียบร้อยครับแม่ ตอนนี้ผมแวะเอาของมาให้ยายปางแล้ว มีแต่ของโปรดยายปางทั้งนั้นเลย ครับ เดี๋ยวเรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวผมบอกมุกเองครับ
พี่โปรดมาถึงเร็วจัง เพิ่งโทรหาเมื่อกี้เอง
ครับ ฝันดีนะครับแม่ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
แม่พี่โทรมาเหรอคะ น่าจะถึงเขาใหญ่กันแล้วสิท่า
ใช่ เพิ่งถึงกันเลย แต่ว่าแม่พี่อ่ะพายายปิ่นอ่ะเที่ยวตามแบบว่าเลาะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบว่าช้านิดนึง แต่ว่าอากาศที่นู่นตอนเนี้ยกำลังดีมากเลยนะ มุกก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ดีจัง ยายน่าจะชอบ
แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่แม่พี่เพิ่งบอก เรื่องนิตา แม่พี่บอกว่า ศาลยกฟ้องนิตาแล้ว เขาอ้างว่าเขามีปัญหาทางจิตอะทำอะไรโดยไม่รู้ตัว ทำให้เขาส่งฟ้องไม่ได้ แต่ที่สำคัญเลยอะนะเขามีเอกสารทางการแพทย์รับรองด้วย
จับขังแค่แป๊บเดียว ก็ออกมาได้แล้ว เงินนี่มันซื้อได้ทุกอย่างจริง
แบบเนี้ย เราต้องระวังตัวกันให้มากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรกับเราอีก
ค่ะคุณ ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่กับยานิตาที่บ้านแล้วกำลังเก็บข้าวของกันอยู่ ทางนู้นเรียบร้อยดีไหมคะ โอ้ย ดีจังเลยค่ะคุณ ทางนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวฉันจะคุยกับลูกเอง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันนะคะ พ่อของแกโทรมา เป็นข่าวดีนะ แกไม่ต้องไปอยู่ที่บ้านหลังเล็กแล้ว คราวนี้ ฉันจำเป็นต้องพึ่งแกจริงๆแล้วนะนิตา พ่อของแกเพิ่งบอกฉันว่าคุณดิเรกอ่ะ เขาอาสาจะค้ำจุนธุรกิจของครอบครัวเรานะ แลกกับการที่แก ต้องไปเป็นเมียเขา ไปอยู่กับเขา จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้ระบุนะ ว่าอยากได้ใคร ถ้าแกไม่อยากไป ฉันก็แค่ส่งแนตตี้ไป คราวนี้ฉันจะให้แกเป็นคนเลือก แกมีสิทธิ์เลือกในฐานะพี่ ว่าแกจะไปเอง หรือจะส่งน้องสาวแกไป
ทำอะไรอยู่
คืนนี้ฉันต้องอยู่เคลียร์งาน partner ของฉันเขาไม่สบายนะ
เอ้า นี่เธอเพิ่งย้ายบริษัทมาที่ไทยแต่ทำไมงานเยอะจัง
ก็คงเพราะฉันเก่งละมั้ง
ก็ถูก เธอก็เก่งจริงๆนั่นแหละ ทั้งเก่งทั้งสวยทั้งน่ารัก
แฟนใครเนี่ย พี่ต่างหากที่สวย ฉันไม่สวยสักหน่อย
ใครบอกว่าเธอไม่สวย นี่ ใครบอกฉันจะไปจัดการ
พี่จัดการได้เหรอ
ทำไมฉันถึงจะจัดการไม่ได้ ฉันมีแอคหลุมตั้งเยอะแยะ แล้วแต่ละแอคเนี่ยก็ปากแซบทั้งนั้น จริงๆ ก็ไม่ได้แซบแค่ปาก
พี่มุก พี่ไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนเยอะแยะ
เฮ้ย ก็บทละครไง ฉันอ่านบทเยอะ เธออยาก role play กับฉันไหมล่ะ ฉันจะให้เธอเป็นตำรวจ ส่วนฉันเป็นผู้ร้าย ฉันอยากโดนเธอจับ
พี่มุกไม่ต้องเลย คืนนี้ฉันต้องทำงาน
นี่ กอดหน่อย <laughs> ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉันเป็นห่วงเธอนะ แล้วฉันก็รักเธอด้วย อะไรที่ฉันพอจะช่วยได้เนี่ยฉันก็อยากทำ
ขอบคุณนะพี่มุก
ขอบใจนะเธอ ที่เกิดมาให้รัก เกิดมาให้ฉัน ที่เกิดมาให้รัก เกิดมาให้ฉัน